วันนี้ฝนหยุดตกแล้ว มาตัดหญ้ากันต่อหลังจากฝนตก สองวันสามคืน อันนี้เนี่ยตัดเหมือนไม่ได้ตัด เพราะวันนั้นใช้ ใบ จานเลื่อยวงเดือน มันก็เลยตัดเหมือนไม่ได้ตัดทีนี้เราก็เลยไปเปลี่ยนเป็นใบใบพัดใช่ปะ เนี่ยใบมีดพัดอะตัดดีดีตัดโคตรมันเลยวันนั้นอะตัดได้สามร่องใช่ไหมตัดอยู่ชั่วโมงนึงไม่อยากจะหยุดเลยดูเปลี่ยนมาก วันนี้เสร็จไปแล้วสองร่องนะ เหลืออีกตรงนี้ร่องนึงพอร่องนึงเสร็จเดี๋ยวค่อยไปตัดตรงนั้นอีกสามร่องซ้ำแป๊บเดียว แล้วก็รอบคันนา รอบคันนาด้วย น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละเสร็จวันนี้ยังไม่เสร็จหรอกฉันมีอะไรจะโชว์พวกเธอ ฉันจะเข้าไปทางไหนดีเนี่ยสับปะรดฉันปลูกมาสองปีครึ่งแล้วจ้ะก็มีโตบ้างไม่โตบ้าง ต้นตายก็มีเนาะ โอ้ยไม่ตายแต่มันโดนตัด ฉันเพิ่งตัดไปเมื่อกี้ฉันตัดสับปะรดตัวเอง ต้นนี้ไม่โต แล้วสิ่งที่ฉันจะโชว์คือนี่สิ่งที่รอคอยมานาน มันออกดอกออกหัวดูสิ ดูสิเพื่อนๆ น้ำตาฉันอีไหล โอ้สองปีครึ่งที่รอคอยกว่าจะได้กินก็คงสามปีพอดีเป็นสับปะรดที่แบบว่ารอคอยนานมากฉันนึกว่าสี่เดือนจะได้กินที่ไหนได้คือฉันไม่ได้ใส่แก๊สไม่ได้อะไรเลยฉันก็ปล่อยให้เทวดาเลี้ยงนะ มันเพิ่งเพิ่งจะมาโตอี อีช่วงเนี้ยช่วงแล้งเนี่ย ช่วงที่ฝนหยุดไปเนี่ย และแล้วนี่ฝรั่งหงเปาสือเยอะนะแต่ฉันยังห่อไม่หมดหรอกเพราะว่าฉันต้องตัดหญ้าก่อนเพราะฉันจะเอา ท่อน้ำเนี่ยมาลงท่อประปาลงทุกร่องเลยฉันลงทุน รอบเนี้ยฉันหมดไปตั้งห้าหกพันนะเธอฉันคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกฉันคิดมาตั้งเป็นปีนะกว่าฉันจะคิดได้แล้วก็จะจกควักเงินออกแต่ละบาทเนี่ย แล้วเนี่ยมันมันลูกมันสวยมากเลยปีเนี้ยได้ขายแน่นอนหงเปาสือของฉันฉันจะเพราะว่าต้นมันสองปีแล้วใช่ไหมฉันจะทำรสชาติ สองปีครึ่งเนี่ยฉันจะทำรสชาติให้มันดี คือปีแรกอะที่ขายแล้วมันไม่อร่อยมันจืดฉันไม่ค่อยอยากขายให้เพื่อนๆเพราะว่ามันต้นไม่ถึงปีไงต้นปีแรกมันจะไม่อร่อยแต่พอหนึ่งปีสองปีอะขึ้นไปเนี่ยมันจะอร่อยมาก จริง ไม่รู้นะสำหรับคนที่ เอ่อ เคยกินฝรั่งขี้นกไส้แดงตอนเด็กๆก็ว่าธรรมดาแต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่เคยกินอ่ะ มันก็จะว่าอร่อยไงแต่สำหรับฉันก็ธรรมดาแหละ อืมเนี่ยต้นมันโตแล้วทีเนี้ยมันต้องใช้อาหารเยอะ แต่พอฉันไม่มีน้ำไง เออแต่ก่อนฉันวางนี่ใช่ไหมท่อ พี อี ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ปัญหาคือโดนเครื่องตัดหญ้าอะไรมันก็ขาดอะไรก็ขาดมันคุมน้ำไม่ค่อยได้เมื่อก่อนแล้วทีนี้ฉันก็ไปเอาท่อน้ำหยดมาจ้าไปไหนแล้วเทปน้ำหยดนี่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  นี่ก็ปัญหาเหมือนกันเจอหนามมะนาวเจออะไรคนยงคนเหยียบก็พังหมดขาดเป็นรูโอ้ฉันก็เลยต้องตัดสินใจซื้อท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี นี่เวลาฉันตัดหญ้าฉันก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นเอ็นไงเส้นเอ็นแล้วก็เดินรอบเบาให้มันจักหน่อยมันก็จะไม่ขาแตกนะ อ้อ ชีวิตฉัน แค่นี้ก่อนเด้อ ฉันเตรียมตัว เอ่อเพิ่ม energy ให้กับตัวเองแล้วก็ฉันจะไปตัดต่อแล้วเห็นไหมเหลืออีกร่องหนึ่ง แล้วก็ค่อยรอบคันนา เอาสมืดเลย ไม่หกโมงครึ่งแล้วบ่เนี่ยตะวันตกดินแล้ว เอ้ยตะวันตกเขา เออนี่ ฉันมาตั้งแต่บ่ายสามครึ่งฉันก็ได้สามร่องยังไม่เสร็จด้วยนะปั่นหญ้าหนา หนาเป็นเข่าอ่ะ ไม่เสร็จเลยหนาสูงเท่าเข่าอ่ะโคตรจะหนาเลยไอ้หญ้าขนน่ะเขาเรียกว่าหญ้าขนที่เขาเอาไปให้กระต่ายให้วัวกินน่ะแล้วฉันมาเร็วเพื่อ ฉันมาเร็วเพื่ออะไรวะ คือเก่า <laughs> สามร่องคือเก่าโอ้หนอ